แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็เป็นขึ้นช่ายก่อนเลยพี่น้อง กรู อุ้ยเป็นตะแซ่บพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆเลยพี่น้องเครื่องของเรานะครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะครับผมแล้วก็ ข่าต้นข่านะครับผมแล้วก็นี่ผักชีรากผักชีมะขามเปียกกระเทียมนะครับใส่ทีเดียวให้หมดนะครับผม นะครับนี่ครับผม ทีนี้ก็ใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องหมดแล้วก็รอให้เครื่องมัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่ป่าอยู่ดงดีก่อนแล้วใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง นะครับน้ำปลาร้านัวๆใส่แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาอุ้ย อุ้ยพี่น้องเบิ้งหลุดมือพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ลองเบิ้งเลยสูตรลำใส่ซิงนะพี่น้องแซ่บแน่นอนแซ่บระเบิดเถิดเทิงนะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้อง เราก็ใส่เครื่องครบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวรอโอ้ยนะครับเนาะ เกิดมาเพิ่งเห็นเลยพี่น้องลำใส่ซิงก็ไม่ธรรมดานะครับผม ต้มแซ่บแบบ บ้านๆนะพี่น้องแบบโสะกราวนะครับผมแบบบ้านนอก เราใส่หมูลงไปแล้วตามด้วยเห็ดนางฟ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็มาคนคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องนะครับให้ เครื่องออกฤทธิ์แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีใบกะเพรานะครับผมแป๊บหนึ่งครับ มาจ้าพี่น้องเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับลำสายสิงพาแซ่บอีกแล้วนะครับผมนี่จะพาเพื่อนมาแซ่บนะครับผมนะครับมาพาเพื่อนมาแซ่บต้มแซ่บ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยครับผม นะครับส่วนคลิปนี้ก็จะขอลา มาจากพี่น้องน้ำเราก็เดือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลยเด้อใส่ผงนัวนะครับผมอุ้ย นะครับ อุ้ย ลองเบิ่งเลยสูตรลำใส่ซิงนะพี่น้องแซ่บแน่นอนแซ่บระเบิดเถิดเทิงนะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้อง เราก็ใส่เครื่องครบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวรอนะครับ อุ้ยหลุดมือพี่น้องเบิ้งนะครับผมอุ้ยต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึง มาใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะใส่ทีเดียวให้หมดนะครับผม นะครับนี่ครับผม ทีนี้ก็ใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องหมดแล้วก็รอให้เครื่องมัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เครื่องของเรานะครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะครับผมแล้วก็ ข่าต้นข่านะครับผมแล้วก็นี่ผักชีรากผักชีมะขามเปียกกระเทียม เราใส่หมูลงไปแล้วตามด้วยเห็ดนางฟ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็มาคนคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องมื้อนี้มาทานนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อยังไงก็ ฝากเพื่อนพี่น้องด้วยเด้อนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การลำสายซิ่งพาแซ่บ นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับลำสายสิงพาแซ่บอีกแล้วนะครับผมนี่จะพาเพื่อนมาแซ่บนะครับผมนะครับมาพาเพื่อนมาแซ่บต้มแซ่บ เนื้อติดมันเด้อพี่น้องเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เครื่องเรานะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบหมดทุกอย่างนะครับผมนะครับแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับผมใส่เห็ดนางฟ้าหนึ่งนี่ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับลำสายสิงพาแซ่บอีกแล้วนะครับผมนี่จะพาเพื่อนมาแซ่บนะครับผมนะครับมาพาเพื่อนมาแซ่บต้มแซ่บ ไม่ใช่ก่อนเด้อพี่น้อง กรู โอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆเด้อพี่น้องใส่ทีเดียวให้หมดนะครับผม นะครับนี่ครับผม ทีนี้ก็ใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องหมดแล้วก็รอให้เครื่องมันเดี๋ยวรอให้เห็ด กับหมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอสักครู่เด้อ นะครับ อุ้ยหลุดมือพี่น้องเบิ้งนะครับผมอุ้ยต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึง มาใส่ผงนัวเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยทีนี้ก็ตามใส่ซิ่งปลาแซ่บก็จะไประหำการความแซ่บก่อนเด้อพี่น้องระหำความแซ่บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลย นะครับ ใส่หมูเอาไปต้มให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวจะเราจะมา ทำความแซ่บเราใส่หมูลงไปแล้วตามด้วยเห็ดนางฟ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็มาคนคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องนะครับถ้าผมเราไม่ต้องทุบมากมายเด้อพี่น้องเด้อเราใส่แบบธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ใส่ไปหมดเลยนะครับผมนะครับสูตรลำไส้ซิ่งนี่ไม่ธรรมดาคลิปนี้ก็ ลำไส้ซิ่งปลาแซ่บก็จะไประหำการความแซ่บก่อนเด้อพี่น้องระหำความแซ่บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลย ออกฤทธิ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้มันออกฤทธิ์ออกรสชาติก่อนเลยออกความหอมก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับยังไงเดี๋ยวมารอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ มาจ้าพี่น้องตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วเด้อผมเราไม่ต้องทุบมากมายเด้อพี่น้องเด้อเราใส่แบบธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ใส่ไปหมดเลยนะครับผมนะครับสูตรลำไส้ซิ่งนี่ไม่ธรรมดานะครับ ใส่หมูเอาไปต้มให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวจะเราจะมา ทำความแซ่บของเบิ้งเด้อสูตรลำไส้ซิ่งนะพี่น้องแซ่บแน่นอนแซ่บระเบิดเถิดเทิงนะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้อง เราก็ใส่เครื่องครบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวรอมื้อนี้มาทานนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อยังไงก็ ฝากเพื่อนพี่น้องด้วยเด้อนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การลำใส่ซิ่งพาแซ่บ นะครับส่วนพี่น้องเด้อนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยนะครับผมเครื่องของเรานะครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะครับผมแล้วก็ข่าต้นข่านะครับผมแล้วก็นี่ผักชีรากผักชีมะขามเปียกกระเทียมนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ เดี๋ยวเราให้เห็ด กับหมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอสักครู่เด้อ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใส่ตามใจชอบเด้อพี่น้องตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับต้มแซ่บอีหยังเนาะใส่ข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะนะครับเราพี่น้องเด้อนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ส่วนกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มแซ่บนี่น้ำใสๆน้ำข้นๆเด้อพี่น้อง ป๊าดเป็นแต่แซ่บนะ นะครับพี่น้องนะครับโอ้ยเนาะ มาครับพี่น้องพี่น้องเด้อนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ไปเลย ต้มแซ่บอีหยังเนาะลำใส่สิ่งนะครับผม ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ต้นหอมผักชีตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ มาตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง โอ้ยหลุดมือเด้อพี่น้อง อืมนะครับเนาะ เนี่ยนี่เด้อพี่น้องใส่ไปเลยครับน้องใส่ทีเดียวให้หมดนะครับผม นะครับนี่ครับผม ทีนี้ก็ใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องหมดแล้วก็รอให้เครื่องมันพี่น้องเด้อนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับลำสายสิงพาแซ่บอีกแล้วนะครับผมนี่จะพาเพื่อนมาแซ่บนะครับผมนะครับมาพาเพื่อนมาแซ่บต้มแซ่บ มาจากพี่น้องน้ำเราก็เดือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลยเด้อใส่ผงนัวนะครับผมอุ้ย นะครับ อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ ส่วนกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มแซ่บนี่น้ำใสๆน้ำข้นๆเด้อพี่น้อง ป๊าดเป็นแต่แซ่บนะ นะครับพี่น้องนะครับโอ้ยเนาะ มาครับพี่โอ้ยเนาะครับเนาะ เกิดมาเพิ่งเห็นเลยพี่น้องลำใส่ซิงก็ไม่ธรรมดานะครับผม ต้มแซ่บแบบ บ้านๆนะพี่น้องแบบสกขาวนะครับผมแบบบ้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ เดี๋ยวเราให้เห็ด กับหมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอสักครู่เด้อ ใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ไปเลย ต้มแซ่บอีหยังเนาะลำใส่สิ่งนะครับผม ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ต้นหอมผักชี
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ให้ เครื่องออกฤทธิ์แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีใบกะเพรากันนะครับผมแป๊บหนึ่งครับ มาจ้าพี่น้องเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิมกันนะพี่น้องป้าเห็นน้ำใสๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วสดน้ำได้ยินแต่กรูดกรูดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเรารอให้หมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับรอสักครู่เด้อพี่น้องส่วนกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มแซ่บนี่น้ำใสๆน้ำข้นๆเด้อพี่น้อง ป้าดเป็นแต่แซ่บนะ นะครับพี่น้องนะครับโอ้ยเนาะ มาครับพี่ส่วนกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มแซ่บนี่อุ้ยน้ำใสๆน้ำข้นๆเด้อพี่น้อง ป๊าดเป็นแต่แซ่บนะ นะครับพี่น้องนะครับโอ้ยเนาะ มาครับพี่ใส่กระทะนะครับผมใส่คนอ รสหมูลงไปนะครับผมก้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ก้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเราให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเด้อพี่น้องเราตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ มาตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง โอ้ยหลุดมือเด้อพี่น้อง อืมนะครับเนาะ เนี่ยนี่เด้อพี่น้องใส่ไปเลยครับใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ไปเลย ต้มแซ่บอีหยังเนาะลำใส่สิ่งนะครับผมใส่ใบกะเพรา ใส่ใบโหระพาเด้อพี่น้องใส่ต้นหอมผักชีเดี๋ยวเราให้เห็ด กับหมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอสักครู่เด้อ กันนะพี่น้องป้าดเห็นน้ำใสๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วสดน้ำได้ยินแต่กรูดกรูดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเรารอให้หมูสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับรอสักครู่เด้อพี่น้อง นี่ก็ ต้มแซ่บของลำไส้ซิ